สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเคสนำเสนอมาฝากนะคะใครอยากทำจมูกนะคะ Open ซี่โครงเทียมนะคะ อันนี้มี follow up ครบ สาม เดือนมาฝากกันนะคะ จะสวยจึ้งขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ นี่ โอ้โห สามเดือนแล้วนะคะ ยังพุ่งไม่เปลี่ยนแปลง สวยงามหวานมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะเห็นว่าสันมีความ slope แล้วก็ปลายเชิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่านะ อือหือ หวานขนาดไหนดูซีทุกคน มันจึ้งมาก จอสระอึ้งจึ้งเลยนะคะ สวยงามทุกองศา อ่า หันด้านข้าง ช้าๆกันเลยนะคะทุกคน ใครอยากได้ทรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ใช่ สวยงามมากๆเลย อ่ะ เราก็จะเห็นว่ามีความ slope ปลายเชิดทรงสวยมาก มากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ทรงนี้นะคะ อย่าลืมเทคนิค Open ซี่โครงเทียมนะคะ ปลายไร้ซิลิโคนนะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ เป็นทรงที่ปรับเข้ากับรูปหน้ามาก แล้วก็ทำงานง่ายขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็หน้าชัดขึ้นไม่ต้องเติมอะไรเยอะใช่
อืม เห็นบอกว่าทำไปนี่งานเข้ารัวๆเลยใช่ไหม
เอองานเข้ารัวๆเลยค่ะ
อืม แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ ทุกองศาเลยนะคะ ก็ขอบคุณน้องนกยูงมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณพี่หมอเหมือนกันค่ะ
อืมใครอยากได้สวยหวานแบบนี้นะคะ ก็จะแนะนำนะ ใครอยากได้พุ่งเยอะเนาะ แล้วเนื้อค่อนข้างน้อย หรือว่าใครที่เนื้อเยอะ แต่ว่าเนื้ออ้วนเนื้อใหญ่ แล้วเวลาทำเทคนิค semi หรือ close แล้วไม่ตอบโจทย์เนาะ ยังดูเนื้ออ้วนเนื้อใหญ่อยู่นะคะ จะแนะนำในส่วนของเทคนิค Open ซี่โครงเทียมนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอีกเทคนิคนึงก็จะเป็น Open ซี่โครงตัวเองนะคะ ยังไงก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย